เติมพลังเสร็จลุยต่อครับ ดันขึ้นมาแล้วเสียยุง เราก็จะ ตามขึ้นไป นิ่มๆครับ ปล่อยตัว ตัว ดันขึ้นบ่อท่อลั่นลั่น โอ้รถใครมาเอ่ย นี่หรือเปล่ารถใหม่พี่ต้น โอ้ใช่เลยครับ รถใหม่ สมาชิกใหม่ของทีมงานนะครับรถของพี่ต้นคนขับแมคโครครับ อีซูซุล็อกกี้ร้อยเก้าห้า นี่โอ้ สวยสวยสวย สวยงามสวยงาม ต่อมาจากอู ปัญญาลุ่งเรืองยนต์นะครับ อูเสียไก่ แถวแถวทางพาดชุมพลบุรีครับ ก็แสดงว่าวันนี้ ช่วง ช่วงบ่ายวันนี้ก็ มีตี๋เล็กหนมเต๋อ เสียยุงเสียอัน แล้วก็เพิ่มคันของพี่ต้นเข้ามาเป็นห้าคันแล้วครับ ห้าคันแล้ว โจ้ ช่วงนี้นี่รถ รถหนักกับรถเปล่านี่แทบจะไม่ได้สวนทางกันเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้รถเปล่าจะมาฝั่งนี้ คราวนี้รถเปล่าไปอีกทางนะครับ รถเปล่าที่วิ่งตรงไปนู่นแหละ จะมีจังหวะนานๆแวบเดียวนะครับ มีแวบเดียวเนี่ยเสียยุงไปแล้ว บางบางคันบางจังหวะนี่ อ่าห้าคันนี้เราจะเจออยู่เพียง สามคันนะครับจังหวะวงรอบมันจะไปนี่พอดีนะครับรถหนักมารถเปล่าไป ไม่เจอกันเลย ที่เทก็จะมี โกเบโก้ของนอพันนิพา ยืนประจำหน้างาน สิบเที่ยวแล้วว่าแม่นติ
เอาอีกแล้วล่ะ
<laughs>
พี่โยกดีแท้วะ
มันใกล้จะฮอดกะกันง่ายวะนี่
ไก่ฮอดแล้วลงมาเบิ่งน้ำ
บ่ปากกล้าย่าน กลัวล่วงไปอยู่ก้นบ่อ เจียนม นอพันนิพา โกเบโก้ เอส เค สองร้อย รุ่นสิบ รอรอครับ รอทั้งคนขับรอทั้งรถ รอทั้งเมียคนขับ โจ้ เราก็วนมาที่ฝั่งป้อมยามนี่แหละนะครับที่เทอีกอีกจุดแต่ว่าเราเว้นเอาไว้เราไปเทมาจากฝั่งนู้นนะครับ รถพี่ต้นเราวิ่งสวนมาฝั่งนู้น เราก็หลบมาฝั่งนี้ไปไหนก็ได้ครับ เส้นทางมี วิ่งอ้อมเยอะเหลือเกิน อ้าวชินจัง ชินจัง ลงรถแล้ว มาเข้าเวรแทนพี่ต้นนะครับอยู่ ประมาณ สามชั่วโมง นมเต๋อ โอ้ฝุ่นตลบเลยครับ เสียยุ่ง ไป ไม่ได้สวนทางกับเสียอันเลย จังหวะเสียอันแล้วก็จังหวะ รถของพี่ต้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้สวนทาง อ้าว กลับมา กลับมาถึงบ่อรถน้ำมันมา เติมน้ำมันให้กับ รถไมคโครพอดีครับ ต้องจอดเติมเชื้อเพลิงอีกพักหนึ่ง นี่ครับ จอดเติมน้ำมันก่อน ขึ้นไปแล้วพี่ต้นไปเปิดถัง รับหัวจ่ายครับ จอดรอรถแมคโครครับ จอดรอไปตรงนี้แหละ นู่น ลงมากันแล้ว ดูรถใหม่เขาหน่อย สมาชิกใหม่ของทีมงานครับ โอ้ยังหล่อเลย จัดส่งมา เป็นประเภทรถไฟแล้วครับ ไฟสามแถว สปอตไลท์สองแถว บาตาเน่อีกหนึ่งแถวนะครับ แล้วก็มีลูกสมุนนะตุ๊กตา หกตัวครับ หกขุนพลนั่งบนหัว มีป้ายเลดสวยงาม นิ่มมาก ท่อนี่น่าจะลั่นอยู่นะเนี่ย นี่ บึ้มบึ้มเลย รอยขนดินแล้วนะครับ ก็น่าจะ น่าจะมาตั้งแต่วันที่ มีงานบุญนะครับ สีสันสวยงามครับ ขาดอย่างเดียวครอบล้อ ผมมีครอบล้ออยู่ จะนำเสนอพี่ต้นหน่อย เผื่อพี่ต้นจะสนใจ ล้อจะได้เงาเงา นะครับ ฝาข้างก็ลายเดียวกันเลย เป็นแบบลอนคู่ นี่ ขาดอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของชุดแต่งนะ ก็คือครอบล้ออย่างเดียว ถ้าจัดครอบล้อเข้าไปนี่ รับรอง เงาตาแตก สมาชิกใหม่นะครับ ของทีมงานชอโชคดีชนกิจ รถของ ทางพี่ต้น นะครับคนขับแมคโครแต่ว่าพี่ต้นนู่น เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดินมาแล้ว คนขับนี่น่าจะเป็นน้องชายนะครับ ไม่น้องชายก็คุณพ่อละมีสองคน ส่วนตัวพี่ต้นเองก็ยังคงขับ รถแมคโครเหมือนเดิมนะครับ สรุปช่วงบ่ายนี้เราวิ่งกันอยู่ห้าคัน รอรอ รอเรียบ เป็นรถประกอบนอกแล้วครับ เก่ายุ่น เอาไปแล้ว ลุยต่อแล้ว ลงมาแล้วครับ แบคโคก็รถไฟหกล้อก็รถไฟเกือบจะทั้งหมด วางนิ่มมาก เอาแต่ดินเหนียวนะครับ เอาแต่ดินเหนียว เป็นบ่อน้ำดีของ อ่าโรงงานน้ำตาล โน่นครับหนุ่มเต๋อ มาแล้วเสียยูง โอเคลาไปก่อนละครับ เจอกันใหม่ครับ สำหรับรถใหม่ก็ อ่าคำคำคูณคูณครับแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะครับหาเงินหาทองเข้าบ้าน ยินดีกับพี่ต้นครับ ไว้เจอเจอกันใหม่ทีมงานชอโชคดีชนกิจบวกนอพันธิพาลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ